เปิดศักราชใหม่ด้วยเมนูข้าวมันไก่ทอดเมนูข้าวมันไก่ทอดสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ
ทอด
ใครที่ชอบกินเมนูนี้ save ไว้เลยค่ะ สูตรนี้เป๊ะสุดๆ ขั้นตอนแรกนะคะ มาเริ่มจากการทำข้าวมันกันก่อนเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันตามด้วยกระเทียมสับหอมสับรากผักชีแล้วก็ขิงแก่ค่ะนำลงไปผัดให้หอม ผัดจนกระเทียมเป็นสีเหลืองเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ข้าวสารที่เราสาวน้ำแล้วลงไป แล้วหยงก็จะปรุงด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้วก็นำไปหุงเหมือนที่เราหุงข้าวปกติได้เลยค่ะระหว่างที่รอข้าวสุกนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมาทำในส่วนของไก่ค่ะหยงจะใช้เป็นสะโพกไก่นะคะนำมาหมักกับน้ำปลา น้ำตาลแล้วก็พริกไทยทิ้งไว้เลยค่ะประมาณ
ทิ้ง
15 นาที ในระหว่างที่รอเราก็จะมาทำน้ำจิ้มไก่กัน ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาล น้ำส้มสายชู น้ำมะขามเปียก น้ำเปล่า แล้วก็เกลือ พริกสับกระเทียมสับค่ะ เคี่ยวจนกลิ่นน้ำส้มสายชูเขาระเหยนะคะ ให้เขาข้นมากนะคะ ประมาณนี้คือได้แล้ว น้ำจิ้มไก่เสร็จแล้วมาเตรียมทอดไก่กันต่อเลยค่ะ ไก่ทอดจะอร่อยกรอบฟูนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแป้งทอดกรอบ แล้ววันนี้นะคะหยงใช้เป็นแป้งทอดกรอบของหมีคู่ดาวสูตรกรอบฟูค่ะ สูตรนี้หยงชอบมากๆเลยค่ะ นอกจากจะกรอบฟูนานแล้ว เขายังไม่อมน้ำมันแล้วก็ชุบติดได้ดีมากๆนำแป้งทอดกรอบของหมีคู่ดาวนะคะ 100 กรัมมาผสมกับไก่ที่เราหมักไว้ แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นจัดอีก 100 ml ค่ะ ผสมคลุกเคล้าเสร็จแล้วก็นำลงมาทอดได้เลย และแป้งทอดกรอบของหมีคู่ดาวสูตรนี้นะคะ เขาประหยัดน้ำมันทอดถึง 40% จากสูตรเดิม ทอดแป๊บเดียวก็ได้ไก่ทอดสีเหลืองทองกรอบแบบนี้เลยค่ะ ประหยัดน้ำมันแถมยังประหยัดเวลาอีกด้วย ทอดไก่เสร็จแล้วนะคะหยงก็จะมาทอดกระเทียมเจียวกรอบๆไปกินกับข้าวมันไก่ทอดกันค่ะนำแป้งทอดกรอบของหมีคู่ดาวนะคะ มาคลุกกับกระเทียมแล้วก็ลงทอดได้เลยค่ะง่ายมากๆ กระเทียมคือกรอบเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองไวมากเลยค่ะ ใช้เวลาเจียวแป๊บเดียวก็ได้กระเทียมเหลืองกรอบแบบนี้แล้ว และในส่วนของอัตราส่วนต่างๆนะคะเดี๋ยวหยงจะพิมพ์ทิ้งไว้ให้กระเทียมเจียวเสร็จแล้วก็มาเตรียมจัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ให้
สับไก่ให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ แล้วก็ไปวาง top บนข้าวมันได้เลย แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวกับกรอบเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มไก่แล้วก็ผักสดแค่นี้เมนูข้าวมันไก่ทอดก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
เลย
Enjoy นะคะทุกคน